ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หมวดที่เก้า ว่าด้วย การเสียความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่อง วอดวายเพราะผู้นำ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว โคบาลชาวมคธเป็นคนปัญญาทึบโดยกำเนิด ไม่คำนึงถึงฤดูสารท ในเดือนท้ายฤดูฝน ไม่ตรวจตรา ดูฝั่งแม่น้ำคงคาทางฟากนี้ ได้ต้อนฝูงโคให้ข้ามไป ฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ ที่มิใช่ท่าสำหรับโคข้ามเลย ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล ฝูงโคได้ว่ายวกไปเวียนมา ในท่ามกลางกระแสแม่น้ำคงคา เพราะไม่อาจขึ้นฝั่งข้างใดได้ ก็พากันถึงความพินาศวอดวายเสีย ณกลางกระแสน้ำนั่นเอง ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะเหตุที่โคบาลชาวมคธ เป็นคนปัญญาทึบโดยกำเนิด ไม่คำนึงถึงฤดูสารท ในเดือนท้ายฤดูฝน ไม่ตรวจตรา ดูฝั่งแม่น้ำคงคาทางฟากนี้ ได้ต้อนฝูงโคให้ข้ามไป ฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ที่มิใช่ท่าสำหรับโคข้ามเลยนั่นเอง ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง เป็นผู้ไม่ฉลาดเรื่อง โลกนี้ ไม่ฉลาดเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ไม่ฉลาดเรื่องวัตตะ อันเป็นที่อยู่ของมาร ไม่ฉลาดเรื่อง วิวัตตะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ไม่ฉลาดเรื่องวัตตะ อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ไม่ฉลาดเรื่อง วิวัตตะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใดเกิดไปสำคัญว่า ถ้อยคำของสมณะ หรือพราหมณ์เหล่านั้นควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน เรื่องอุปัชฌายะเสีย ภิกษุทั้งหลาย ในการยืดยาวฝ่ายอนาคตจักมีภิกษุทั้งหลาย ซึ่งมิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต และมิได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลาย ทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอุปาชายะให้อุปสมบทคนอื่นๆแล้ว จักไม่อาจแนะนำฝึกสอนคนเหล่านั้น ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง และในปัญญาอันยิ่ง แม้คนบวชแล้วเหล่านั้น ก็จักเป็นผู้มิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต และมิได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลายทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอุปาชายะให้อุปสมบท สืบไป สืบไป จักไม่อาจแนะนำฝึกสอน ผู้บวชแล้วทั้งหลาย ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง และในปัญญาอันยิ่งได้ คนที่บวชแล้วเหล่านั้น ก็จักเป็นผู้มิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต และมิได้อบรมปัญญา อย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้เอง วินัยมีมลทิน เพราะธรรมมีมลทิน ธรรมมีมลทิน เพราะวินัยมีมลทิน นี้เป็นอนาคตภัย ที่ยังไม่เกิดขึ้นในบัดนี้ แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป พวกเธอทั้งหลาย พึงสำนึกไว้ ครั้นได้สำนึกแล้ว ก็พึงพยายาม เพื่อกำจัดภัยนั้นเสีย เรื่อง อาจารย์เสีย ภิกษุทั้งหลาย ในการยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุทั้งหลาย ซึ่งมิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต และมิได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลาย ทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอาจารย์ให้นิสัยคนอื่นๆ แล้วจักไม่อาจแนะนำฝึกสอนคนเหล่านั้น ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง และในปัญญาอันยิ่ง แม้คนบวชแล้วเหล่านั้น ก็จักเป็นผู้มิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต และมิได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลาย ทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอาจารย์ให้นิสัยคนอื่นๆ สืบไป สืบไป จักไม่อาจแนะนำฝึกสอน คนบวชทั้งหลาย ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง และในปัญญาอันยิ่งได้ คนบวชทั้งหลายเหล่านั้น ก็จักเป็นผู้มิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต และมิได้อบรมปัญญา อย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้เอง วินัยมีมนทิน เพราะธรรมมีมนทิน ธรรมมีมนทิน เพราะวินัยมีมนทิน นี้เป็นอนาคตภัยที่ยังไม่เกิดขึ้นในบัดนี้ แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป พวกเธอทั้งหลาย พึงสำนึกไว้ ครั้นได้สำนึกแล้ว ก็พึงพยายาม เพื่อกำจัดภัยนั้นเสีย เรื่อง เถระเสีย ภิกษุทั้งหลาย ในกาลยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุทั้งหลาย ซึ่งมิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต และมิได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลาย เมื่อเป็นเช่นนั้นอยู่ ทั้งที่เป็นภิกษุชั้นเถระแล้วจักเป็นผู้ชอบทำการสะสม บริขาร ประพฤติย่อหย่อน ในไตรสิกขา มีจิตต่ำด้วย อำนาจแห่งนิวรณ์ ไม่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรม ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง ในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ผู้บวชในภายหลัง ได้เห็นเถระเหล่านั้น ทำเป็นแบบแผนเช่นนั้นไว้ ก็ถือเอาไปเป็นแบบอย่าง จึงทำให้เป็นผู้ชอบทำการสะสม บริขารบ้าง ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา มีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ ไม่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรม ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง ในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ตามตามกันสืบไป ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้เอง วินัยมีมลทิน เพราะธรรมมีมลทิน ธรรมมีมลทิน เพราะวินัยมีมลทิน นี้เป็นอนาคตภัยที่ยังไม่เกิดขึ้นในบัดนี้ แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป พวกเธอทั้งหลายพึงสำนึกไว้ ครั้นได้สำนึกแล้ว ก็พึงพยายาม เพื่อกำจัดภัยนั้นเสีย เรื่อง เถระที่ต้องระวัง กัสสปะ ภิกษุแม้เป็นเถระแล้ว แต่ไม่เป็นผู้ใคร่ต่อไตรสิกขาด้วยตนเอง ไม่สรรเสริญผู้ปฏิบัติในไตรสิกขา ไม่ชักจูงผู้ไม่รักไตรสิกขา ไม่กล่าวยกย่อง ผู้รักการปฏิบัติในไตรสิกขา ตามเวลาที่ควร แก่การยกย่องตามที่เป็นจริง กัสสปะ เราตถาคต ไม่สรรเสริญภิกษุเถระชนิดนี้ ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะเหตุว่า ภิกษุทั้งหลาย จะไปหลงคบภิกษุเถระชนิดนั้นเข้า ด้วยคิดว่า พระศาสดา สรรเสริญภิกษุชนิดนี้ ดังนี้ ภิกษุเหล่าใด ไปคบหาภิกษุเถระชนิดนั้นเข้า ก็จะถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้น เป็นตัวอย่างสืบไป การถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้น เป็นตัวอย่าง ย่อมเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ และเป็นทุกข์ แก่ภิกษุเหล่านั้นเอง สิ้นกาลนาน กัสสปะ เพราะเหตุนั้น เราจึงไม่สรรเสริญภิกษุเถระชนิดนี้ เรื่อง เถระพาล ภิกษุทั้งหลาย คนเราแม้เป็นผู้เฒ่า มีอายุแปดสิบปี เก้าสิบปี ร้อยปี โดยกำเนิดก็ดี แต่เขามีคำพูด ไม่เหมาะแก่การ พูดไม่จริง พูดไม่มีประโยชน์ พูดไม่เป็นธรรม พูดไม่เป็นวินัย กล่าววาจาไม่มีที่ตั้ง ไม่มีที่อิง ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ คนผู้นั้นย่อมถึงการถูกนับว่าเป็นเถระผู้พาลโดยแท้ เรื่อง เถระวิปริต ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระที่ประกอบ ด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดความสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายแก่คนเป็นอันมาก ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุเป็นเถระบวชมานาน มีพรรษายุกาลมาก สอง เป็นที่รู้จักกันมาก มีเกียรติยศ มีบริวาร ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต สาม เป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และขิลานปัจจัย เภสัชบริขาร สี่ เป็นพหูสูตร ทรงจำธรรมที่ฟังแล้ว สั่งสมธรรมที่ฟังแล้วมาก ห้า แต่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีทัศนวิปริต ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ ทำคนเป็นอันมาก ให้เลิกละจากพระสัทธรรม ให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรม ประชาชนทั้งหลาย ย่อมถือเอาแบบอย่างของภิกษุนั้นไป เพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระ บวชมานาน มีพรรษายุกาลมากบ้าง เพราะคิดว่า เธอเป็นภิกษุเถระ ที่มหาชนเชื่อถือรู้จักกันมาก มีเกียรติยศ มีบริวารมาก ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตบ้าง เพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระ ที่ร่ำรวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และขีลานปัจจัย เภสัชบริขารบ้าง เพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระ ที่เป็นพหูสูตร ทรงจำธรรมที่ฟังแล้ว สั่งสมธรรมที่ฟังแล้วได้บ้าง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระ ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ ห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดความสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายแก่คนเป็นอันมาก ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล เรื่อง เถระโลเลหลายแบบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระ ที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่าง เหล่านี้แล้ว ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ไว้วางใจ ไม่น่าเคารพ ไม่น่ายกย่องสรรเสริญ ของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุชั้นเถระนั้น ยังกำหนัดในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ยังขัดเคืองในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง ยังหลงไหลในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความหลงไหล ยังตื่นเต้นในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความตื่นเต้น ยังมัวเมาในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา สอง ภิกษุชั้นเถระนั้น ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากโทสะ ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากโมหะ ยังลบหลู่คุณท่าน ยังตีตนเสมอท่าน สาม ภิกษุชั้นเถระนั้น เป็นคนหลอกลวงเก่งด้วย เป็นคนพูดพิรี้พิไรเก่งด้วย เป็นคนพูดหว่านล้อมเก่งด้วย เป็นคนปลูกคำท้าทายให้เกิดมานะเจ็บใจเก่งด้วย เป็นคนหากำไร ทำนองเอาลาภต่อลาภเก่งด้วย สี่ ภิกษุเถระนั้น เป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่มีความละอายบาป ไม่มีความเกรงกลัวบาป เป็นคนเกียจค้าน เป็นคนมีปัญญาทราม ห้า ภิกษุชั้นเถระนั้น เป็นคนไม่อดใจในรูปทั้งหลาย ไม่อดใจในเสียงทั้งหลาย ไม่อดใจในกลิ่นทั้งหลาย ไม่อดใจในรสทั้งหลาย ไม่อดใจในสัมผัสทางกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระ ที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ไว้วางใจ ไม่น่าเคารพ ไม่น่ายกย่องสรรเสริญ ของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันเลย เรื่อง พ่อฆ่าลูก กัสสปะ ก็ในเวลานี้ พวกภิกษุชั้นเถระ ไม่สมาทานการอยู่ป่าเป็นวัตร และทั้งไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สมาทานการบิณฑบาตเป็นวัตร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สมาทานการใช้ผ้าบางสุกุลเป็นวัตร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สมาทานการใช้จีวรเพียงสามผืนเป็นวัตร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่จำกัดความต้องการให้มีแต่น้อย และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สันโดษ และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่อยู่สงบ และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่เป็นผู้อยู่อย่างไม่คลุกคลีกัน และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่ปรารภความเพียร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บรรดาภิกษุชั้นเถระเหล่านั้น ภิกษุรูปใดเป็นคนมีชื่อเสียง คนรู้จักมาก มีเกียรติยศ มีลาภด้วยบริขารคือ จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และขีลานปัจจัยเภสัช พวกภิกษุชั้นเถระด้วยกัน ก็เชื้อเชิญให้นั่งเฉพาะภิกษุรูปนั้น ด้วยคำเป็นต้นว่า มาเถิดภิกษุ ภิกษุรูปนี้ชื่อไร ภิกษุนี้ช่างมีวาสนาจริง ภิกษุรูปนี้เป็นที่รักของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน มาเถิดภิกษุ นิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ ดังนี้ กัสสปะ ครั้นภิกษุเถระประพฤติกันอยู่ดังนี้ ความคิดก็เกิดขึ้นแก่พวกภิกษุผู้บวชใหม่ว่า ได้ยินว่า ภิกษุรูปใด มีชื่อเสียงคนรู้จักมาก มีเกียรติยศ มีลาภด้วยบริขารคือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัช พระเถระทั้งหลาย ย่อมนิมนต์เธอนั้นด้วยอาสนะ ด้วยคำเป็นต้นว่า มาเถิดภิกษุ ภิกษุนี้ชื่อไร ภิกษุนี้ช่างมีวาสนาจริง ภิกษุนี้เป็นที่รัก ของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน มาเถิดภิกษุ นิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ ดังนี้พวกภิกษุผู้บวชใหม่เหล่านั้น ก็พากันประพฤติเพื่อให้เป็นเช่นนั้น และข้อนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่พวกภิกษุเหล่านั้นเองสิ้นกาลนาน กัสสปะ จริงทีเดียว เมื่อใดใครจะกล่าวคำนี้ ให้ถูกต้องแก่กาลเทศะและบุคคลว่า พรหมจารี ถูกย่ำยีเสียแล้ว ด้วยอันตราย อย่างของพรหมจารี พรหมจารี ถูกร้อยรัดเสียแล้ว ด้วยเครื่องร้อยรัด อันยิ่งใหญ่อย่างของพรหมจารี ดังนี้แล้ว เขาพึงกล่าวข้อความนั้นในการบัดนี้แล เรื่อง สมภารผิดหลัก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ไม่ควรได้รับการยกย่อง ให้เป็นเจ้าอาวาส ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง เจ้าอาวาส ไม่สมบูรณ์ด้วยมารยาท ไม่สมบูรณ์ด้วยวัด สอง เจ้าอาวาส ไม่เป็นพหูสูต ไม่เป็นเจ้าตำรับ สาม เจ้าอาวาส ไม่ปฏิบัติขัดเกลากิเลส ไม่ยินดีในการหลีกเล้น ไม่ยินดีในกัลยาณธรรม สี่ เจ้าอาวาส มีวาจาไม่อ่อนหวาน ไม่เพราะหู ห้า เจ้าอาวาสมีปัญญาน้อย โง่เขลา เงอะงะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ ห้าอย่างเหล่านี้แล ไม่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส เรื่อง สมภารติดถิ่น ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดถิ่น ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง เธอย่อมมีความตระหนี่ที่อยู่ สอง เธอย่อมมีความตระหนี่สกุลอุปถาก สาม เธอ ย่อมมีการหวงลาภ สี่ เธอย่อมมีการหวงชื่อเสียงเกียรติยศ ห้า เธอ ย่อมมีการหวงคุณธรรม ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดถิ่น มีห้าอย่างเหล่านี้แล เรื่อง สมภารติดที่อยู่ ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดที่อยู่ ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุติดที่อยู่ ย่อมมีพันธะสิ่งของมาก เป็นผู้ชอบสะสมสิ่งของไว้มาก สอง ภิกษุติดที่อยู่ ย่อมมีเภสัชมาก เป็นผู้ชอบสะสมเภสัชไว้มาก สาม ภิกษุติดที่อยู่ ย่อมมีกิจมาก มีการงานที่จะต้องจัดต้องทำมาก เลยเอาดีในหน้าที่ของสมณะโดยตรงไม่ได้ สี่ ภิกษุติดที่อยู่ ย่อมจะคลุกคลีกับคฤหัสถ์และบรรพชิต ด้วยการคลุกคลีกันอย่างแบบคฤหัสถ์อันเป็นสิ่งไม่สมควรแก่สมณะ ห้า ภิกษุติดที่อยู่ จะจากถิ่นที่อยู่นั้นไป เธอย่อมจากไปด้วยจิตที่ห่วงใย ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดที่อยู่ มีห้าอย่างเหล่านี้แล เรื่องนรกของสมภารเจ้าวัด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจ้าอาวาสที่ประกอบ ด้วยองค์ประกอบห้าอย่าง ย่อมจะเดือดร้อนเหมือนถูกลากตัวไป เก็บไว้ในนรกในปัจจุบันนี้ ฉะนั้น ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุเจ้าอาวาส ไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน กล่าวยกย่อง คนที่ควรตำหนิ สอง ภิกษุเจ้าอาวาส ไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน กล่าวตำหนิ คนที่ควรยกย่อง สาม ภิกษุเจ้าอาวาส ไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน แสดงความเลื่อมใสให้ปรากฏ ในฐานะอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส สี่ ภิกษุเจ้าอาวาส ไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน แสดงความไม่เลื่อมใสให้ปรากฏ ในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ห้า ภิกษุเจ้าอาวาส ทำไทยทานที่ทายกถวาย ด้วยศรัทธาให้ตกไปเสีย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจ้าอาวาสที่ประกอบ ด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล ย่อมจะเดือดร้อน เหมือนถูกลากตัวไปเก็บไว้ในนรก ในปัจจุบันนี้ ฉะนั้น